ด้วยสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน เป็นได้พี่น้องเมื่อคืนเนี่ย ลาวพัฒนาหมานกันบ่ได้กันบ่ ของยายนง เข้าอีกละเข้าสองงวดติดละพี่น้อง เข้าตะตกกลับทั้งสองงวด งวดวันพุธกะ <coughs> เพิ่นก็ให้มาสามหามันก็ออกหาสามเข้าตกกลับ งวดนี้ก็ให้หกสามมันก็ออกสามหกเนาะพี่น้องเนี่ย มันสุกร์เมื่อคืนนี่มันออกศูนย์สามหกกลางคือเก้าศูนย์นี่ ของยายนงเข้าตกกลับสองงวดล่ะ ก็ถือว่าเขาคือเก่าเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักเด้พี่น้อง เลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักหลักสิบหลักหน่วยเพิ่นบ่ได้ปักหลักนะพี่น้องก็ถือว่าเขา เพิ่นให้มาบนล่างไปกลับ เพิ่นกันเข้าตัวเน้นพร้อมเพิ่นเน้นในแค่สี่คู่นี่ แปดสี่แปดหกแปดสามนี่ก็หกสามนี่ตัวเน้นของเพิ่นสี่คู่นี่พี่น้อง เลขสี่คู่นี่คันเฮาจัดเอาหมดคู่โตนี่เฮ็ดจังได๋มันก็บ่ขาดเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีขาดพี่น้องมีแต่ได้กับได้ บนล่างไปกลับเนาะพี่น้องถือว่าเขา เขาตัวเน้นเขาตัวเด่นเพิ่น มาแล้วพี่น้อง เพิ่นก็ส่งมาให้แต่เมื่อคืนนี่ เร็วแล้วเพิ่นก็ส่งให้ปูบล้นไปเลขสูตร เลขคำนวณ พอได้ไปจุดธูปจุดเทียนน้ำต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาเพิ่นไปเพิ่นเป็นเลขคำนวณ จันทร์วันจันทร์ที่เก้าเนาะพี่น้องเด้อ เอามาเบิ่งกัน ลาวพัฒนายายนง หมุน เขียนแล้วฮะจังเบิ่งตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเขียนให้แคปตรงๆ ขั้นเขียนแล้วแล้ว วันจันทร์ วันจันทร์ที่เก้า ธันวา หกเจ็ด ลืมปิดพัดลมมันดังเวินๆ เอฟ ซี ไปคิดว่าฝนตก พัดลม มันฮ้อน เริ่มปิด ดังเวินๆเพราะปั่น ฝายน้ำล้น เสียงน้ำตน ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ ยายนง เด่นบนล่าง เจ็ด เก้า หกเด่นบนล่างได้อพี่น้องได้อ เพิ่นบ่ได้เขียนว่าเลขวิ่งได้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเขียนให้เบิ่ง ถ้าจะวิ่งถ้าจะลูดนี่บนล่างนี่ คือมันบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ สามตัวมันมันวิ่งมันบ่ได้เด้พี่น้อง เข้าไปวิ่งสามตัวบนล่างมันบ่ได้ อันนี้คือมันเป็นเลขเด่นเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเป็นเลขเด่นบ่แม่นเลขวิ่ง บนล่างเด้อพี่น้องเด้อบนล่างเด้อ บ่ได้เขียนบนล่างเขียนใส่นี่ก็ได้ บนล่างเด้อ นี่ บนล่าง ที่มี สองเก้า ห้าเก้า แปดเก้า พี่น้องระวังแปดเก้านี่นะมาดูรู้ แปดเก้าเก้าแปดนี่ เก้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง หกสอง หกแปด หกห้า หนึ่งสอง หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งแปด หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสามคู่พี่น้อง สิบสามคู่ ก็มีตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อก็มีตัวเน้นมีตัวเด่น เรื่องตัวเพิ่นเน้นให้ สิเอาตามเพิ่นขีดเด้อพี่น้องเด้อตามเพิ่นขีด สองเก้า เจ็ดสอง หกห้า หกสอง สิบสามคู่นี่สิเป็นชุดเต็มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เจ็ดศูนย์ ตามที่เพิ่นขีดเส้นใต้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็แปดเก้า ตัวเพิ่นขีดเส้นใต้ที่มีจักคู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคู่ หกคู่เด้อพี่น้อง บัดที่นี่ ก็สิเป็นคือสิแม่นตัวพิเศษเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นขีดเชียงไม้ถูก เพิ่นขีดเชียงไม้ถูกสามขีด หนึ่ง สองสามขีดเป็นตัวเน้นเพิ่นละนี่ แล้วก็เจ็ดศูนย์ หนึ่ง สองสาม แล้วก็หกสอง หนึ่งสอง สามขีดตามเพิ่นนี่นี่ เพิ่นขีดให้สามขีดเชียงไม้ถูก เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวขีดทวน ลาวพัฒนายายโน่ เลขเด่นนี่ก็มี เจ็ด เก้าหกบนล่าง ส่วนจับคู่นี่ก็สองเก้าห้าเก้าแปดเก้าเก้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดสอง หกสองหกแปดหกห้าหนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งแปด ตัวเพิ่นขีดเส้นใต้นี่พี่น้องมันสิมีอยู่ เลยมาวงกลมเอานะ สองเก้าแปดเก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดสองหกสอง หกห้าแล้วพี่น้อง บัดที่นี่เพิ่นมาขีดเคียงไม้ถูกอยู่สามคูแสดงว่าพี่เป็นตัวพิเศษ สองเก้า เจ็ดศูนย์หกสอง นี่แหละ ตัวเพิ่นเฮ็ดเคียงไม้ถูกแสดงว่าเป็นตัวพิเศษ เบิ่งเอาลายมือเพิ่นนี่อีกเที่ยนึงนี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่เพิ่นเฮ็ดเคียงไม้ถูกอยู่ที่สองเก้า เจ็ดศูนย์หกสองนี่เห็นบ่ พี่น้องแคปเอา แคปหน้าจอเอาลายมือเพิ่นก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เอา คันบ่เอาตัวใหญ่นี่ อ่ะ ขอบคุณยายนงหลายๆครับผม วันจันทร์ที่เก้าคอยพี่น้องเฮาโชคหมานกันสุผู้สุคน รวยๆเฮงๆปังๆกัน เราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม